หม่อมฉันคิดว่า ผู้ใดค้าเกลือเถื่อนให้ประหารทันที ส่วนราษฎรที่ซื้อเกลือเถื่อนจะต้องถูกเฆี่ยนตีแล้วเสียเงินค่าปรับเพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูพระเจ้าค่ะ
ขุนนางเป่า ท่านเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมาย ถ้าหากลงโทษตามนี้คิดว่าสมเหตุผลหรือไม่
ขอเดชะหม่อมฉันมีความเห็นต่างกัน เขาว่าใจคนตายด้านก็ไม่เกรงกลัวความตาย อย่างเช่นคนอย่างหยางหญิงมีหรือไม่รู้ว่าข้าเจ้าหน้าที่จะมีโทษถึงตาย ทั้งนี้หม่อมฉันคิดว่าเพราะเขาถูกบีบจนตรอก ผู้ที่เป็นขุนนางนั้นจะต้องใคร่ครวญทุกอย่างดูให้ดี สำหรับการเฆี่ยนตีราษฎรที่เสือเกลือเถื่อนเป็นการลงโทษหม่อมฉันคิดว่าเป็นการทารุณเมื่อถูกกดขี่ มันจะเกิดคนอย่างหยางหญิงนับเป็นหมื่นเป็นแสนขึ้นมาแล้วจะสังหารได้หมดหรือพระเจ้าค่ะ
ใต้เท้าเปา ที่ท่านพูดแบบนี้หรือจะส่งเสริมเหล่าวายร้ายให้เพิ่มขึ้นอย่างนั้นใช่ไหม
นี่ไม่ใช่เป็นการส่งเสริม ทูลฝ่าบาทเมื่อราษฎรถูกกดขี่เกรงว่าแผ่นดินจะไม่สงบได้
ขุนนางเปาเชี่ยวชาญการกฎหมาย ทำไมกับพวกเหล่าวายร้ายเหล่านี้จึงได้มีจิตใจเมตตามัน
ทูลฝ่าบาท ที่ได้เกิดเหล่าวายร้ายขึ้นนั้นต้นเหตุเกิดจากการเก็บภาษีสูง หม่อมฉันคิดว่าลงโทษหนักไปสังหารผู้คนจะทำให้คนจำนวนมากยิ่งเจริญรอยตามพระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าคิดว่าควรจะจัดการยังไงดี
กราบทูลฝ่าบาท ผู้ใดที่ค้าเกลือเถื่อนควรจับดำเนินคดี ดังนั้นหม่อมฉันคิดว่า มีแต่ลดภาษีเกลือลงจึงเป็นทางแก้ที่ดีพระเจ้าค่ะ
ใต้เท้าเปา ภาษีเกลือเพิ่งจะขึ้นไม่นานแล้วท่านเสนอให้ลดลงแบบนี้ เหมือนกับทำงานผ่านไปทีนะ แล้วศักดาราชสำนักอยู่ที่ไหน อีกทั้งการขึ้นภาษีเกลือเป็นพระปรีชาของฝ่าบาท ใต้เท้าเปาที่ท่านพูดแบบนี้ ขุนนางได้นะแต่ฝ่าบาทหนักพระทัยนะ
ท่านอ๋อง
ขุนนางทั้งสอง เราปรึกษาเรื่องงานอย่าหักหาน้ำใจกันสิ
ฝ่าบาท ใช่หม่อมฉันจะเอาชนะ แต่พอคิดถึงแม่ทัพเหอยงเหนียนขึ้นมา กับทหารที่ต้องลบตาย หม่อมฉันรู้สึกแค้นใจมากในเมื่อศาลไคฟงมีแต่ยอดฝีมือ ใต้เท้าเปาก็มีความยุติธรรมและแมวหลวงก็มีวรยุทธ์สูงส่ง คงจะจับคนร้ายดำเนินคดีแทนฝ่าบาทได้นะพระเจ้าค่ะ
ดี ที่สำคัญที่สุด จะต้องจับกุมเจ้าพ่อเกลือเถื่อนกับลูกสมุนมาดำเนินคดีให้ได้ คุณนางเป่า เรื่องนี้ก็ให้ศาลไคฟงจัดการ ท่านก็นำองครักษ์จันทร์ไปจับกุมพวกโจรเกลือสำหรับ เรื่อง ลดภาษีเกลือนั้น เอาไว้ค่อยหารือกันใหม่
รับด้วยเกล้า
ใต้เท้าเรียกตัวข้าด่วนไม่ทราบมีอะไรสำคัญ
ท่านกงซุน พักนี้ท่านสังเกตหรือเปล่าแม่ทัพหงโจวเหอยงเหนียนถูกพวกโจรเกลือสังหารไปส่วนหัวหน้าโจรหยางหญิงกับศิษย์ผู้น้ององครักษ์จันทร์หยางหญิงเป็นคนเดียวกันไหม
เรียนใต้เท้า จริงอยู่ไม่มีหลักฐานแต่ตามที่เจ้าหน้าที่ออกหมายจับมานั้น ข้าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
เวรกรรมจริงๆ แล้วท่านแจ้งองครักษ์จันทร์หรือยัง
ตอนนี้องครักษ์จันทร์จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวดังนั้นข้าจึงไม่ได้บอกเขา
วันนั้นในท้องพระโรง อ๋องอันกัวเสนอให้ประหารผู้ที่ค้าเกลือเถื่อนทันที สำหรับผู้ที่ซื้อเกลือเถื่อนจะต้องถูกเฆี่ยนตีอย่างหนักและปรับเงินค่าปรับ ข้าโต้เถียงกับเขาในเรื่องนี้ แต่พระทรงพระปรีชาให้ระงับเรื่องนี้เอาไว้ชั่วคราว แต่ว่า จะให้ศาลไคฟงกวาดล้างพวกโจรเกลือ องครักษ์จันทร์เป็นผู้จับกุมหยางหญิง
ให้องครักษ์จันทร์จับกุมหยางหญิงงั้น ยิ่งทำให้องครักษ์จันทร์หนักใจ
นี่เป็นพระราชโองการ จะต้องบอกเขาตามตรงนะ
แต่เขาที่ให้ข้าน้อยมาหาไม่ทราบมีอะไร
องครักษ์จันทร์ฮ่องเต้ทรงมีรับสั่งให้เจ้าตามจับหัวหน้าโจรเกลือหยางหญิง
ยังจริง
องครักษ์จันทร์ หยางหญิงคือศิษย์ผู้น้องของท่านใช่หรือเปล่า
ใช่
เรื่องนี้ทำให้องครักษ์จันทร์ต้องลำบากใจข้าเองก็เข้าใจดี
ข้าน้อยทำใจไม่ได้ และทำไม่ลงด้วย
กษัตริย์ทำผิดมีโทษเยี่ยงสามัญชน ต่อให้เป็นญาติหรือสหายของข้า แต่เมื่ออยู่ในศาลแล้วจะต้องรู้จักผิดและถูก คดีหยางหญิงนั้นสำหรับองครักษ์จันทร์ก็เช่นเดียวกัน จริงอยู่หยางหญิงเป็นศิษย์น้องของเจ้า แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาสังหารทหารหลายสิบคนและผู้ตายนั้นก็มีญาติมิตรสหายเช่นเดียวกัน ความเศร้าโศกพวกเขาน่ะจะทำอย่างไร และลูกเมียที่กำพร้าจะร้องทุกข์กับใคร ด้วยเหตุผล กฎหมาย ยากจะร่วมทางกัน แต่ว่า ในเมื่อเจ้าเป็นขุนนางของราชสำนัก ก็ควรจะทำตามกฎหมาย